สวัสดีค่ะ สุขภาพดีบ่มีขาย อยากได้ต้องเฮ็ดเองค่ะ มาเจอเพจสุขศาลาหมอตุ๊กในรายการเว้าแบบแป๊นแปนนะคะ เป็นการจ่มเพื่อสุขภาพ เว้าแบบอีสานบ้านเฮานะคะ เว้าฟังง่าย เข้าใจง่าย ปฏิบัติง่ายนะคะ ถ้าไผมีปัญหาสุขภาพต้องมาเจอที่รายการเว้าแบบแป๊นแปนค่ะ เว้าแบบแป๊นแปน คิดฮอดแฟนๆ หมอจึงเปิดช่อง โปรดมาฟังหมอ หมอจ่มให้เจ้าได้ฟัง เว้าเรื่องดีๆ เว้าแบบแป๊นๆ หมอน้อยน่าฟัง จะจ่มให้ฟังทุกวันในรายการเว้าแบบแป๊นแปน ถ้าหากรู้เรื่องหนัง ขอแฟนๆ ขอมา สิจ่มให้ฟัง หลอกหนา ทั้งผญาย้อยกอมให้ฟัง ถ้าเว้าถืกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หมอนำแน่ เพื่อดูแลเป็นกำลังใจ เปิดมาโดยเพลงประจำรายการสุขศาลาหมอตุ๊กเว้าแบบแป๊นแปนค่ะ ก่อนจะเว้าเรื่องอื่นนะคะ เว้าแบบบ่บังปุ่ม อยากฮู้เรื่องโรคหยังนะคะ เขียนหรือข้อคิดเห็นแนะนำสุขศาลาหมอตุ๊กมานะคะ จะจัดให้นะคะ โดยไม่คิดค่าตอบแทนใดๆ <laughs> จ่มไปคือบ้านเฮานี่แหละนะคะ เว้าแบบง่ายๆ ฟังง่าย ดูแลง่ายนะคะ ดูแลเจ้าของง่าย เพราะฉะนั้นมาฟังเบิ่งนะคะ ไข้เลือดออกค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เปิดเรียนตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมมานี่นะคะ เด็กน้อยจะอยู่โรงเรียนหลายกว่าเฮาแม่นบ่ แต่ว่าถ้าเราดูแลสุขภาพจะดี เฝ้าระวังไข้เลือดออกบ่ให้เกิดในครอบครัวเฮา หรือในโรงเรียน ในหมู่บ้านเฮา จะเป็นการดีที่สุดนะคะ ในช่วงหน้าฝน เอ้า มาเจอไข้เลือดออก เกิดจากหยังเพิ่นว่า เพิ่นว่า ไผก็จักตัวไข้เลือดออก เกิดจากยุงลาย เพิ่นว่า นี่ยังฮู้ ไข้เลือดออกมียุงลายเป็นพาหะนำโรคค่ะ นะคะ ซึ่งไข้เลือดออกจะติดเชื้อเป็นเชื้อไวรัสนะคะ เชื้อไวรัสตัวนี้ชื่อว่าเชื้อเดงกีนะคะ มีอยู่สองตัวนะคะ ที่สุขศาลาหมอตุ๊กสิแนะนำคือเชื้อเดงกีกับเชื้อชิคุนกุนยา แต่ส่วนใหญ่แล้วไข้เลือดออกที่เกิดทั้งทุกภาค บ่ว่าจะภาคเหนือ ใต้ อีสาน ในประเทศไทยเฮา จะเกิดจากเชื้อเดงกี 90% นะคะ เพราะฉะนั้นหมอจะบอก จะเว้าเฉพาะอาการตรงนี้ซะก่อนนะคะ สำหรับเชื้อเดงกีนี่นะคะ ทุกภาคทุกวัย สำหรับเชื้อที่เกิดจากชิคุนกุนยานี่ ส่วนใหญ่จะเกิดจากทางภาคใต้สวนยางนะคะ ซึ่งจะได้เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกต่อไปนะคะ ตอนนี้เฮามาเว้าเกี่ยวกับเชื้อของเดงกีที่เกิดไข้เลือดออกทุกภาคของประเทศไทยเฮา ยุงลายเป็นพาหะนำโรคนี่นะคะ จะเป็นพาหะที่จะไปกัดเด็กน้อยนะคะ หรือผู้ที่มีเชื้อไข้เลือดออก กัดแล้วปุ๊บก็มากัดอีกผู้หนึ่งต่อกันนะคะ กัดอีกผู้หนึ่ง กัดอีกผู้หนึ่ง เป็นการแพร่กระจายโรคนี้นะคะ ได้ไวนะคะ เพราะฉะนั้นในรัศมี 100 เมตร สมมุติว่ามีคนเป็นไข้เลือดออก ในรัศมี 100 เมตรนี่ มีหลังคาเรือนจักหลังคาเรือนต้องได้รับการดูแลเบิดเด้นะคะ เพราะว่าเสี่ยงกับการเกิดโรคไข้เลือดออก เพราะว่ารัศมี 100 เมตรนี่ยุงมันสิบิน สามารถกัดได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละนะคะ เป็นเหตุว่าเป็นหยังต้องเฝ้าระวัง ถ้าเกิดมีเด็กน้อยเกิดเป็นไข้เลือดออกปุ๊บนะคะ หมอเขาจะออกไปดูแลพ่นหมอกควันหรือว่าฆ่าลูกน้ำยุงลายนะคะ พร้อมทั้งฆ่ายุงนี่ในรัศมี 100 เมตรนะคะ ผู้ลางคนไปพ่นแล้วก็ว่าเป็นหยังยังบ่พ่นหม่องอื่น ก็เพราะนี่ล่ะสาเหตุนี้นะคะ ว่ามันจะติดต่อได้ในรัศมี 100 เมตรเท่านั้นนะคะ ที่มีอาการนะคะ ที่นี่นะคะ มาเบิ่งอาการ ถ้าเกิดคนนั้นถืกยุงที่มีเชื้อกัดแล้วปุ๊บนะคะ จะมีอาการเป็นสามระยะนะคะ เป็นสามระยะ ระยะแรกเป็นระยะไข้นะคะ ระยะไข้นี่เป็นระยะที่เราต้องดูแลเด้นะคะ หลังสิไข้ลอย หลังจากที่ได้รับเชื้อสิไข้ลอยสูงอยู่นะคะ ไข้สูงลอย หมายถึงว่าไข้เกิน 38 39 พุ้นละ ฮอด 40 พุ้นนะคะ ประมาณ 2 ถึง 7 มื้อนี่ ช่วงนี้จะมีอาการกินยาสิบ่ลด พ่อแม่พี่น้องกินบ่ลดนะคะ โดยเฉพาะต้องกินในช่วงนี้ ถ้ากินยาลดไข้ในช่วงระยะแรกที่ช่วงที่มีการระบาดของไข้เลือดออกนี่ กินได้เฉพาะยาพาราเท่านั้น ยาแก้ไข้ขั้นต้นคือกินพาราไซรัป หรือพาราเม็ดนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ถ้าไปกินยาอย่างอื่นนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ยาที่มีส่วนผสมแอสไพรินนะคะ แอสไพรินอาจจะบ่ฮู้ยาหยังเนาะ ส่วนผสมแอสไพริน แต่น้อยๆ ก็ยาเม็ดสีชมพูน้อยๆ สมัยตะกี้นี่มีขาย แต่เดี๋ยวนี้มันอยู่ในรูปส่วนผสมที่เป็นชื่อการค้า ต้องบอกให้พ่อแม่พี่น้องฟังเลย ไทบ้านจั่งสิฮู้นะคะ อย่าไปกินยาตางูนี่นะคะ ยาหัวสิง ยาตาหัวสิง ยาไวคุณ ยาทำใจนะคะ ยาทำใจ ยาปวดหาย พวกนี้ ยาตางู จะมีส่วนผสมของแอสไพริน ต้องบอกชื่อเขาไปเลย เขาไทบ้านจั่งสิฮู้ว่า เออ ยาตัวนี้ข้อยต้องบ่ไปกิน ข้อยกินแต่พารา เพราะหยังคะ เพราะว่าส่วนผสมที่อยู่ในยาแอสไพรินจะทำให้เม็ดเลือดแตกได้ไว เด็กน้อยช็อกไว เป็นหยังเขาจั่งบ่ให้กิน เพราะฉะนั้นต้องจำไว้ เฮ็ดให้เม็ดเลือดแตกไว ถ่ายดำ ช็อก เสียชีวิตได้ไว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเป็นไข้เลือดออก ถ้ากินยาลดไข้ ขั้นต้นต้องกินพาราเท่านั้น จำไว้นะคะ ต้องกินยาพาราเท่านั้น อันนี้ต่อไประยะที่สองนะคะ เป็นระยะช็อก ระยะช็อกนี่เป็นระยะช็อกมีเลือดออก ระยะนี่จะอยู่ในระยะที่ยัง 3 ถึง 7 มื้อ โรคของมันไข้จะเริ่มลดเด้นะคะ แต่ว่าอาการจะทรุดนะคะ ผู้ลางคนไข้ลด อุ้ยดีล่ะ บ่ต้องให้เฮ็ดหยัง เพิ่นว่านะคะ อาการทรุดสิปวดท้อง อาเจียน ถ่ายเป็นเลือด เลือดกำเดาออก อีกอันหนึ่งถ่ายดำ เพราะว่าเลือดออกในกระเพาะนะคะ พวกนี้จะเสียชีวิตได้ในระยะที่ช็อกนะคะ ส่วนระยะที่สามคือระยะที่ฟื้นตัว หลังจากเป็นไข้แล้วนะคะ มันเริ่มกินข้าวได้ มีแฮงนะคะ พวกนี้เขาเอิ้นสิบ่ตายนะคะ เป็นระยะฟื้นตัวของมัน นี่คือสามระยะไข้เลือดออกนะคะ บัดนี้ระยะที่เป็นห่วงที่สุดคือระยะแรกนะคะ สุขศาลาหมอตุ๊กอยากให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ปกครองของเด็กน้อยหรือเฮา ระยะแรกนี่ไข้สูง 102 ถึง 3 มื้อ ถ้าเป็นไข้แล้วกินยาพาราบ่ลดภายใน 2 มื้อ ไปหาหมอเลย อย่านิ่งนอนใจนะคะ ไปหาหมอเพื่อเขาจะทำการวัด tourniquet test ที่หมอบอกเนี่ยนะคะ tourniquet test คือการวัด เอาเชือกมาวัดอยู่นี่นะคะ วัดแล้วปุ๊บ เขาจะเบิ่งตุ่ม ถ้าตุ่มขึ้นแสดงว่านะคะ ตุ่มมันจะเป็นจุดแดงๆ เกิน 10 จุดขึ้นไปนะคะ ในระยะที่เขาวัดนะครับ จะเป็นหมอวัดเท่านั้นนะคะ เขาจะวินิจฉัยแล้วก็ส่งต่อนะคะ คนที่จะได้รับการเจาะเลือดนะคะ เจาะเลือดหานะคะ เจาะเลือดหาความเข้มข้นของเลือด คือเขาเอิ้นว่าฮีมาโตคริต ถ้าเลือดข้นนะคะ ตั้งแต่ปกติคนเฮาจะเลือดเข้มข้นน่ะต่ำกว่าประมาณ 30 นะคะ อยู่ประมาณ 30 แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เป็นไข้เลือดออก ความเข้มข้นเลือดจะเริ่มขึ้น 35 36 ถึงฮอด 40 พุ้นอีแม่ เพราะฉะนั้นตัวความเข้มข้นเลือดนี่ มันจะเป็นตัวระบุว่าติดเชื้อไข้เลือดออกบ่ นี่ล่ะ ขั้นต้นนี่คือระยะมีไข้นี่ สุขศาลาหมอตุ๊กอยากแนะนำให้ไปหาหมอนะคะ อย่านิ่งนอนใจ แล้วก็เป็นระยะที่จะต้องเฮาต้องกระตุ้น ต้องเช็ดตัวลดไข้นะคะ เช็ดตัวลดไข้ยามมีไข้ สอง กระตุ้นให้เด็กกินน้ำเยอะๆ ถ้ากินน้ำได้ ถึงจะเป็นไข้เลือดออกบ่เสียชีวิตอีแม่นะคะ สำหรับการรักษาบาดนี้ ถ้าเป็นไข้บ่มียารักษาโดยเฉพาะ จะรักษาตามอาการนะคะ ถ้ามีไข้ก็กินยาลดไข้ที่หมอบอก สอง กระตุ้นให้เพิ่นกินน้ำผลไม้หรือกินน้ำหลายๆ นะคะ แล้วก็ต้องรีบ ถ้าเด็กน้อยมีไข้สูง ตัวแดง หน้าแดง ต้องฟ้าวไปหาหมอทันทีนะคะ นี่คืออาการที่หมอก็จะบอก สำหรับการป้องกันบาดนี้นะคะ หมอจะเว้าในการป้องกันคือ บ่ให้ยุงกัดนี่คือนอนให้กางมุ้งนะคะ สอง ถ้าเด็กน้อยอยู่บ่ให้อยู่ในที่มืด ให้เปิดไฟสว่าง บ่ให้เป็นที่อับ ให้ลมพัดผ่านได้นะคะ ยุงสิบ่กัด สำหรับห้องเรียนห้องทำงานก็ต้องมีไฟเปิดสว่างเบิด แล้วก็มีการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะ อันที่สองก็คือการกำจัดลูกน้ำยุงลายนะคะ เฮาสิมาเว้าอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ในคลิปหน้าว่าการดูแลและป้องกันในการกำจัดลูกน้ำยุงลายจะทำอย่างไรนะคะ ซึ่งจะเป็นการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ขอฝากในท้ายคลิปว่าถ้าเด็กติดช่วงนี้นะคะ ถ้ามีไข้นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องสังเกตนะคะ ถ้าเป็นไข้ภายใน 1 ถึง 2 มื้อกินยาพาราบ่ลด ให้รีบไปหาหมอที่สถานีอนามัย หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เดี๋ยวนี้ล่ะเพิ่นเปลี่ยนชื่อนะคะ หรือโรงพยาบาลเพื่อจะตรวจนะคะ วัดนะคะ ทูนิเกเทส หรือวัดว่ามีจุดเลือดขึ้นบ่ หรือไปเจาะเลือด เพื่อสิจะวินิจฉัยได้หลายขึ้น เฮาจะเฝ้าระวังตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ฝากไว้นะคะว่าถ้าเป็นไข้ในช่วงนี้ให้ใช้ยาพาราเซตามอลเท่านั้น ห้ามใช้ยาที่มีส่วนผสมแอสไพริน อย่างเช่น ชื่อการค้า ปวดหายทำใจ ยาตางู ตาหัวสิง ยาไวคุณนะคะ พวกนี้ห้ามกินเด็ดขาด เพราะฉะนั้นฝากความห่วงใยกับพ่อแม่พี่น้อง สุขภาพดีบ่มีขาย อยากได้ต้องเฮ็ดเอง พ้อกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปนี้ถ้าพอใจนะคะ หรือสุขใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับหัวสิงไคให้หมอแหน่เด้อ <laughs> เพื่อนะคะ เป็นวิทยาทาน เผยแผ่ให้ผู้อื่นได้ฟังนำนะคะ สำหรับคลิปมื้อนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ พ้อกันสำหรับคลิปหน้าในการป้องกัน หรือการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายโดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง